เบิ่งต้นนั่นมานี่ เนี่ย ไปเบิ่งใกล้ๆเฮา ไปดูใกล้ๆจ้ะ ดูใกล้ๆโอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ย พุ่นแม่นหมด แม่นหมดเลยจ้ะ พุ่น ทั้งเทิงพุ่นแม่นหมดเบิ่งเนี่ย โอ้งามงามงาม เอา เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะ เต็มเลยจ้า พุ่น ทั้งเทิงพุ่นแมนหมดค่ะ พุ่น สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ มาค่ะมาเก็บกันเลยจ้า หันมาทางนี้คือแจ้งแท้ อันน่ะ มันนั่นย้อนแสงย้อนแสงว่าถือบ่ ย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ มา มึงเนี่ย มาเก็บกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ย้อนแสงแน่ทางนี้ก่อนจังไปทางพุ่นเนาะ เอาทีละทางเนาะค่ะเนาะ